สวัสดีวันหยุดพักผ่อนครับเป็นไงอากาศหนาวกันไหมนี่ก็เพิ่งไปตลาดกลับมาหัวเหือฟูหมดเลย <laughs> สวัสดีฮะ ก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกมากมายเลยนะตั้งสองร้อย สามร้อยคอมเมนต์นะฮะก็ว่าที่ที่จังหวัดแต่ละจังหวัดนะเอาโอ้อุณหภูมิหนาวไม่เหมือนกันนะเชียงใหม่เชียงรายนะสิบห้าองศามั่งสิบองศามั่งสิบหกองศามั่งโอ้เยอะแยะมากมายนะก็ขอขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มาทักทายแล้วมาบอกกันนะเยอะไปหมดเลยนี่สิบสององศาเชียงรายหรืออะไรนะ <laughs> โอ้น่านก็มีครับโนยอุณหภูมิสิบองศาก็มีดูเพื่อนนี่เห็นไหมสิบสี่องศานะนี่ภาพอาจจะกลับข้างหน่อยไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็แต่ละจังหวัดก็หนาวนะครับนี่เนี่ยโอ้โหก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ Fc นะครับที่ อ่าทักทายมาบอกกันนะสองร้อย สามร้อยคอมเมนต์บางทีก็ตอบตอบไม่หมดนะครับก็ขอคุณแต่ดูทุกคอมเมนต์นะเลื่อนดูทุกคอมเมนต์โอ้โหแต่ละพื้นที่อากาศหนาวแล้วนะดูแลสุขภาพเลยนี่นี่นี่เก้าองศานี่เห็นไหม จังหวัดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอำเภออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เชียงรายเชียงใหม่เชียงใหม่อะเชียงใหม่อะนี่นี่เชียงใหม่เก้าองศานะพี่น้องที่เชียงใหม่นะ นี่นะเชียงใหม่เชียงใหม่ว่าเชียงใหม่นะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับแต่ก็ดีครับไม่เปลืองน้ำเปลืองไฟแอร์ไม่ต้องเปิดนะ <laughs> ครับก็มาทักทายกันวันหยุดพักผ่อนนะครับก็หวัดดีนะครับใครเดินทางไปเที่ยวไหนก็ให้ปลอดภัยนะฮะ แต่อากาศหนาวชื่นใจจริงเชียงใหม่น่าเที่ยวนะเชียงใหม่น่าเที่ยว <laughs> เนี่ยไปครับ หวัดดีครับทักทายวันหยุดพักผ่อนครับหวัดดีครับหวัดดี <laughs> หวัดดีครับหวัดดี